PKRU Anniversary ห้าสิบ Plus มโหฬาร เฟสติวัล กิจกรรมราชภัฏเกษตรแฟร์ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย คสม.ร่วมกับสภาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ต จัดงานราชภัฏเกษตรแฟร์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยมีดร.วิภาพรรณ คูสุวรรณ ประธานคณะกรรมการ คสม.เป็นประธานเปิด ร่วมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.หิรัญ ประสานการ รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต นายเรวัต อารีรอบ นายกอบจ.ภูเก็ต นายก้องศักดิ์ คู่พงศกร ประธานการจัดกิจกรรม นายสมชาย สกุลชิต ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ต ตลอดจนตัวแทนภาครัฐ เอกชน ประชาชนและนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมในพิธีเปิดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ดร.วิภาพรรณ ประธาน คสม. PKRU กล่าวว่า คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย เป็นคณะกรรมการหนึ่ง ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ มีภารกิจในการส่งเสริม สนับสนุน ให้คำปรึกษา และข้อเสนอแนะแก่มหาวิทยาลัย เพื่อพัฒนาแนวทางการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย เสนอความเห็นเกี่ยวกับนโยบาย และแผนพัฒนาการจัดการอุดมศึกษา เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น อีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้มีทุนการศึกษา แก่นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้มีโอกาสศึกษาในมหาวิทยาลัย อาจเป็นการสนับสนุนความเสมอภาคในโอกาสทางการศึกษา ตลอดจนส่งเสริม สนับสนุน การสร้างสัมพันธภาพ และการเรียนรู้ระหว่างมหาวิทยาลัยกับประชาชน จากภารกิจดังกล่าว ก่อกับในห้วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ มหาวิทยาลัยกำหนดจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ภายใต้ชื่องาน PKRU Anniversary ห้าสิบ Plus มโหฬาร เฟสติวัล ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้การดำเนินงานของมหาวิทยาลัย เป็นความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนในมหาวิทยาลัยและภาคีเครือข่าย คณะกรรมการส่งเสริมจึงกำหนดจัดกิจกรรมราชภัฏเกษตรแฟร์ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผนวกให้เป็นกิจกรรมหนึ่งในงานเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต การจัดกิจกรรมนี้ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สภาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ต ที่ร่วมเป็นผู้จัดงาน ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีศักยภาพในการส่งเสริม สนับสนุนเกษตรกร การอบรมให้ความรู้และทักษะ ตลอดจนการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสม และทันสมัย มาช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกร นอกจากนี้ภายในงาน ยังมีกิจกรรมอันหลากหลาย อาทิ การออกบูธร้านค้า สินค้าเกษตร การแข่งขันและประกวดด้านการเกษตร การอบรมสัมมนา ดนตรี มินิมอเตอร์โชว์ และกิจกรรมนาวาพาโชค เพื่อจัดหารายได้ เป็นทุนการศึกษา และสนับสนุนการพัฒนามหาวิทยาลัย อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการผลิต และบริโภคสินค้าด้านเกษตร กระตุ้นพลังซื้อ เพื่อร่วมเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับจังหวัด
มาเที่ยว มาชิม มาชม
คะวันนี้เนี่ยเราเห็นนักศึกษามาก่อนวันนี้มาจากคณะอะไรกันคะลูก
มาจากคณะไหนครับ
คะ
นิเทศศาสตร์
ชิงกันตอบเลยอะค่ะคุณครู